น้องๆอย่างไรนะคะ เมื่อมาชิมมาชมมาช็อปนะคะมาเชียร์แล้วนะคะ วันนี้งานของดีเมืองปทุมธานีเรานะคะยังจัดต่อไปจนถึงวันที่ เก้า เมษายนนะคะ แล้วในวันที่
พาท่านไปนั่งนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะวันนี้ นะคะ เพราะว่าอาหารการกินของเราเยอะมากพร้อมเยอะมากใช่ไหมท่านหัวหน้า
อร่อยด้วยนะคะ
ที่จัดงานและภาคส่วนต่างๆของอำเภอเมืองปทุมธานี ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานนมัสการปิดทองหลวงพ่อพระปทุมธรรมราช พระประจำจังหวัดปทุมธานี และงานของดีเมืองปทุมในวันนี้ กระผมขออนุญาตกราบเรียนว่าการจัดงานในครั้งนี้เป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนในลักษณะประชารัฐตามนโยบายของรัฐบาล ทั้งภาคราชการได้แก่ส่วนราชการทุกส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ตำรวจ ทหาร องค์กร
ว่าจะเป็นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีทั้งสองท่าน ท่าน นายกชาญพงเพชรนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ท่านปลัดจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ท่านนายอำเภอหลายๆอำเภอนะครับที่มาร่วมงาน ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ท่าน ผู้นำหน่วยทหารในพื้นที่
นางสาวกัลยาณีโอบอ้อม น้องเมย์ค่ะ
ผู้ส่งเข้าประกวดคนนี้นะครับมาจาก The Tree Avenue ครับ มาในชุดสีฟ้านะฮะ
สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ
ถูกต้องครับ มีสบายที่เป็นพื้นเมืองของชาวรามันชุมชนแถวนี้
ค่ะ ประกวดธิดารามันนะคะ จะได้เป็นสาวงามนะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ
ดนตรีพร้อมไหมครับ หมายเลขแรกที่เข้าสู่รอบสิบคนสุดท้ายนะครับ หมายเลขสามครับนางสาวกัลยาณีอบอ้อมครับหรือน้องเมย์ครับ
น้องเอ น้อง ค่ะ
ผู้ส่งเข้าประกวดนะครับคือ The Tree
เอเวนิวนะคะค่ะขอ
ครับผม